너와 함께 cloud nine, cloud nine 하늘 위로 cloud nine, cloud nine. We singing like
ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคน ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง EarnEarn ทำไปเรื่อยนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะก็จะเป็นแบบแปลกหน้าแปลกตาเป็นนิดนึง เพราะว่าเรามาเปิดช่องแบบข้างนอกเลย เออ คลิปในวันนี้เราจะทำอะไรก็คือเอิญนะคะ ก็จะมาถ่าย vlog ให้เพื่อนทุกคนได้ดูกันนั่นเองนะคะ จุดประสงค์ของเอิญก็คือวันนี้เราจะไปตะลุยป้าย X1 ซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วที่ป้าย X1 จะอยู่ เอ็ม อาร์ ที นะคะ แล้วก็จะมีป้ายน้องดงพโยด้วย เออ เราก็เลยแบบต้องไปตามเก็บซะหน่อย แล้วก็จะไปคาเฟ่วันเกิดน้องดงพโยด้วยนั่นเองนะคะ ทุกคน เป็นคลิปแรกเลย ถ้าผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าก็ไม่เคยถ่ายคลิป vlog เหมือนกัน ซึ่งตอนนี้นะคะ เราก็จะเริ่มต้นเดินทางกันที่สถานีรถไฟวัดสิงห์นะคะ ซึ่งสถานีรถไฟอันเนี้ยเขาก็จะเป็นสถานีรถไฟที่ต้นสายมหาชัยไปวงเวียนใหญ่นั่นเองค่ะ แล้วก็ตีตั๋วมาแล้ว ซึ่งราคาถูกมากทุกคน ที่เนี่ยคือสถานีวัดสิงห์ใช่ไหม แล้วก็จะไปวงเวียนใหญ่ก็คือสามบาททุกคน ถ้าสุดสายแบบทั้งตั้งแต่วงเวียนใหญ่ไปมหาชัยก็คือสิบบาท มันคุ้มแบบประหยัดมาก รถไฟก็กำลังมานะคะ เราก็จะไปเดินทางกันเลย
Yeah, on a special day.
ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงสถานีรถไฟวงเวียนใหญ่แล้ว แล้วเราก็กำลังจะเดินทางไปขึ้นรถนะคะ เพื่อที่จะไปยังสถานีรถไฟ เอ็ม อาร์ ที นั่นเองค่ะ ไปกันเลยค่ะ
멋진 옷 차려입고서 내게로 가고 있어. 설렌다 떨린다 너의 반응 궁금해. 햇살 너무나 좋아 하늘 떠있는 기분 온통 네 색깔로 하늘을 물들여봐. 너에게 잘 보이고 싶은 걸.
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันหน้า เอ็ม อาร์ ที ที่กำลังจะไปขึ้นแล้วนะคะ ก็ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนเอิญก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะตอนนี้เราก็อยู่ข้างนอกกันเนาะ ซึ่ง เอ็ม อาร์ ที ที่นี่นะคะ ชื่อว่า เอ็ม อาร์ ที สนามชัย เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ว่าแบบว่าจะสวยงามขนาดไหนเนาะ ไปค่ะ
바람이 불어 너를 스치면 아팠던 마음도 가져갔으면 무슨 일 있어 보여 어두워 보여 내 맘도 자꾸 무거워.
เราต้องซื้อบัตรเพื่อที่จะเข้าไปข้างในสถานีกันก่อนนะคะ สถานีแรกที่เราจะไปก็คือสถานีเพชรบุรีนั่นเองค่ะ ดูสวยนี่ก็จะราคา สามสิบเจ็ด บาทถ้าหนึ่งใบ ก็คือตอนนี้มีตากล้องด้วย แล้วก็ต้องเป็นสองใบนะคะ
웃을 때 제일 싶어. 언제나 늘 함께 내가 서 있을게. 넌 지금처럼 날 보며 웃어줘. 스쳐가는 너의 모든 걸 받아줄게. 다 들어줄게. 아프지 마.
ก็ที่สถานีสนามชัยนี้นะคะ ภายในเขาก็จะตกแต่งเหมือนกับเป็นวัดนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะเขาว่ากันว่าอ่าสวยที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะคะ เอ็ม อาร์ ที สถานีนี้เนาะ แล้วก็ที่นี่นะคะเป็นการออกแบบของอ่ารองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ภิญโญสุวรรณคีรีนั่นเองนะคะ ซึ่งท่านก็เป็นคนที่ออกแบบที่นี่นะคะ แล้วก็ที่เนี่ยจะสถาปัตยกรรมแบบเป็นเหมือนรัตนโกสินทร์ตอนต้นนั่นเองนะคะ ซึ่งสวยงามมากๆเลยทีเดียวค่ะ
이제부터 우린 하늘 높이로 솟구칠 테니
ก็เดี๋ยวเราจะต้องลงไปข้างล่างอีกนะคะ เพื่อที่จะไปขึ้นรถไฟใต้ดินที่จะไปสถานีเพชรบุรีนั่นเอง
지는 심장 때문일까? 내 안에 두려움 짙은 어둠도 다 잊게 될 거야. Stand up, stand up, stand up, stand up, yeah. Fly high, fly high, fly high, fly high. 날개를 펴.
รถไฟมาพอดีเลยไปตอนนี้เราก็ถึงสถานี เอ็ม อาร์ ที เพชรบุรีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปหาน้องดงพโยก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะแตะบัตรออก แล้วก็เพื่อที่จะไปดูป้าย X1 นั่นเองนะคะ ไปกันเลยค่ะ
우산을 들어줄게. 말하지 않아도 늘 곁에 있어줄게. Like a razor.
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าป้ายน้องซนดงพโยแล้วนะคะ เดี๋ยวขอเล่าก่อนว่าทำไมถึงรู้จักน้องได้ก็คือเนี่ยติ่ง X1 ใช่ไหม แล้วน้องก็แบบอยู่ใน X1 ด้วย แล้วก็น้องอ่ะเป็นคนที่ตกเราให้เราอ่ะไปดูรายการ Produce X ซึ่งตอนนั้นนะคือเราอ่ะติด VIU มาก ซึ่ง VIU น่ะเป็นอ่าแอปพลิเคชันที่เอาไว้ดูซีรีส์ใช่ไหม แล้วทีเนี้ยมันก็มีแบบโปรโมทรายการ Survival รายการหนึ่งชื่อว่ารายการ Produce X หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ ซึ่งตอนที่ไปดู อี พี แรกอ่ะ ก็คือเป็นน้องดงพโยที่แบบว่าออกมาก่อนเป็นคนแรกเลย ซึ่งแบบเด็กคนเนี้ยทำไมถึงน่ารักแล้วก็สดใสได้ขนาดนี้นะคะ เราก็เลยแบบติดรายการนั้นไปเลยเพราะน้องซนดงพโยนั่นเองค่ะ มาเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ป้ายของ X1 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ไปค่ะ
듯해 너무 빨라진 듯해. 이젠 점점 차오르는 내 게이지. 기다릴 필 없어. 이미 준비가 됐어.
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่หน้าป้ายของ X1 แล้ว ซึ่งป้ายเนี้ยทำขึ้นเพื่อเป็นของขวัญครบรอบ หนึ่ง ปีของ X1 นะคะ ที่เดบิวต์แล้วก็สมาชิกในนี้นะคะ มีทั้งหมด สิบเอ็ด คน คนแรกนะคะก็คือ kim woosoek ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นน้อง song hyeongjun ซนดงพโยนะคะ ที่เราไปถ่ายกันเมื่อกี้นะคะ ก็ชื่อน้องเพียวนั่นเองนะคะ แล้วก็ cha junho นะคะเดียนแล้วก็เมนดิฉันนะคะ ก็คือ kim yohan นั่นเองค่ะ I can take it no
I can't take it no more.
ไม่ได้ แล้วก็อันนี้จะเป็นมินฮีนะคะ แล้วก็น้องนำ แล้วก็อันนี้จะเป็นซึงยอน แล้วก็พี่ซึงอูนะคะ leader ของ X1 แล้วก็อันนี้จะเป็นฮันกยอน แล้วก็ lee eunsang นั่นเองค่ะ แต่ละคนก็แบบเดบิวต์แบบ SOLO กันไปแล้ว เพราะตอนนี้ไม่มีวงอยู่แล้วนะคะ แต่ละคนก็ SOLO ไปแล้ว แล้วก็จะมีน้องนำกับฮันกยอนนะคะ ที่ไปออกเพลงคู่กันนะคะ เพราะเขาสองคนก็มาจากค่ายเดียวกัน แล้วก็จะมีอ่าฮยอนจุน แล้วก็มินฮีนะคะ ที่ไปเดบิวต์เป็นบอยกรุ๊ปวงใหม่ก็คือ CRAVITY นั่นเองนะคะทุกคน ส่วนแต่ละคนก็คือ เดบิวต์ SOLO คนเดียวแล้ว แล้วก็พี่ซึงอูก็กลับค่ายนะคะ แล้วก็มี SOLO ของตัวเองเหมือนกัน ส่วนอ่าตอนนี้นะคะที่ยังไม่ SOLO เราก็ยังอ่า <laughs> ที่ยังแบบว่ายังไม่มีวงแล้วก็ยังไม่ SOLO หรืออะไรสักอย่างนั่นก็คือน้องดงพโยนั่นเองนะคะ แต่ตอนนี้ cha junho ก็คือมีข่าวแล้วว่ากำลังจะเดบิวต์ใหม่นะคะ เป็นวงบอยกรุ๊ปใหม่นั่นเองมีสมาชิกทั้งหมด เจ็ด คนนะคะ ยังไงเราก็รอติดตามกันนะคะ ชื่อวงน้องนะคะ ชื่อว่า DRIPPIN นั่นเองค่ะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ เอ็ม อาร์ ที สุขุมวิทนะคะ เราก็จะไปถ่ายอ่าป้ายน้องดงพโยแล้วก็ X1 อีกเหมือนกันค่ะ ไปกันค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ เอ็ม อาร์ ที สถานีสุขุมวิทนะคะ เราก็จะมาถ่ายป้าย X1 กันนะคะ อันนี้ก็เป็นป้ายครบรอบหนึ่งปีของ X1 เหมือนกันเนอะที่แบบว่าแฟนคลับก็ร่วมกันทำให้นะคะ แล้วเราก็จะไปดูป้ายของเจโน่วง เอ็น ซี ที ค่ะทุกคนคืออันนี้เป็นกำไรมากเพราะว่าตอนแรกอะกะว่าจะมาถ่ายแค่ X1 แล้วก็ดงพโยใช่ไหมแต่ว่าเจโน่เอยอะไรเอยก็คือกำไรนะคะไปค่ะตรงหน้าของเรานะคะ นั่นก็คือป้ายของลีเจโน่นั่นเองค่ะ ซึ่งอยู่วง เอ็น ซี ที Dream นะคะ เราก็จะแตะบัตรออกไปที่ทางออกที่สามนะคะ เพื่อที่จะไปถ่ายป้ายของน้องซนดงพโยกันต่อค่ะก็คือตอนนี้ยืนรอป้ายน้องดงพโยก็คือนานมาก เพราะว่าเป็นป้าย แอล อี ดี แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหน แต่เราก็ต้องยืนรอนะคะ เพื่อที่เราจะทำภารกิจให้สำเร็จ เราต้องอดทน ภารกิจที่เราไปตะลุยป้ายนะคะ ก็จบลงแล้วเนาะเราก็ไปตามป้ายครบแล้วนะคะสำหรับของ X1 แล้วก็น้อง son dongpyo นั่นเอง ซึ่งตอนนี้เราอยู่กันที่ บี ที เอส นะคะ เราก็จะนั่ง บี ที เอส ไปลงที่สถานีสนามกีฬานะคะ เพื่อที่จะไปคาเฟ่วันเกิดน้องที่หอศิลป์นั่นเองค่ะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงที่หอศิลป์วัฒนธรรมกรุงเทพแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปข้างในเนาะเพื่อที่จะไปคาเฟ่น้อง son dongpyo นั่นเองค่ะ แล้วก็ที่หอศิลป์นี้นะคะเขาก็ก่อตั้งขึ้นเพื่อแบบว่าเหมือนเป็นสถานที่จัดนิทรรศการไม่ว่าจะเป็นในด้านของศิลปะ แล้วก็รูปภาพการแสดงแล้วก็ดนตรีอะไรต่างๆ ที่นี่เขาก็มักจะจัดนิทรรศการขึ้นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันค่ะ
움직여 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 너무 좋아서 움직여
จะพาทุกคนนะคะ ก็จะเดินชมคร่าวๆเนาะรูปภาพต่างๆ ก็คือสวยมากไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายหรือภาพวาดนะคะไปกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนภาพถ่าย ภาพถ่ายกับชุมชนต่างๆอะไรอย่างนี้นะคะ นี่เขาก็เหมือนมีการประกวดแล้วด้านข้างล่างก็จะมีเป็นเหมือนรางวัลของภาพนี้นะคะ
Give you my heart, give you my part. 세상을 다 주고 싶어. 들어봤자 있잖아 난 그 누가 우리 욕해도 My baby 내 마지막 love 온종일 thinking about 긴 후에 우리 작은 노래는 꽃처럼 피고 있어. 수백 번 넘어진 후에 걷고 있어. You know that 걱정하지 마, 걱정하지 마. You got
เราก็เสร็จภารกิจในการไปคาเฟ่น้อง son dongpyo แล้วนะคะ คือคนเยอะมากทุกคนเราก็เลยแบบว่าไม่ได้ถ่ายบรรยากาศร้านให้ดูแบบเยอะเท่าไหร่นะคะ ก็อาจจะเก็บมาได้คร่าวๆนะคะ เพราะคนเยอะมากจริงๆ ตอนนี้คือเป็นเวลาบ่ายโมงห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวกันก่อน หิวมากตอนนี้ร้อนมากด้วยแล้วเราไปกินข้าวไปค่ะ
종잡을 수 없이 다른 갈래로 빠져도 timelapse처럼 결국 우린 다 운명. Oh yeah, 엇나가도 돼. 혹만 하면 돼. 선양하는 대로 because you got the 말을 터치 박혀 high five 굿자 진탕 놀고 집에 가 꿀잠. Bye.
เราก็อยู่ที่ร้านอาหารที่เราจะมาทานข้าวกันนะคะ ที่นี่นะคะชื่อว่าร้านดุกกีนั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งที่นี่นะคะเขาก็จะเป็นอาหารทางด้านของต๊อกโบกีหม้อไฟนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้คือเราอ่ะไปทัวร์การเป็นติ่งเกาหลีมาแล้ว เออวันนี้เราก็เลยจะมากินอาหารเกาหลีอีกนั่นเองก็คือต๊อกโบกีหม้อไฟของดุกกีนั่นเองนะคะ ที่นี่นะคะก็จะคิดเป็นหัวนะคะ คนละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท แล้วก็สามารถทานได้หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีนั่นเองค่ะ คือเขาก็จะมีแบบอย่างเงี้ยทุกคนเป็นโถแบบเนี้ยแล้วก็ให้เราอ่ะเดินไปตักของเป็นพวกหมูสไลด์เป็นของสดต่างๆนะคะ แล้วก็เอามาใส่ที่หม้อไฟอันนี้นะคะอ่ แล้วเขาก็จะมีแบบเป็นน้ำซอสแบบนี้ทุกคน อันนี้คือน้ำซอสที่
เทเลย
เนี่ยมันก็สามารถเทลงไปได้เลย ที่อันผสมมานะคะ มันก็จะมีระดับความเผ็ดที่อยู่ที่ห้านะคะ ก็คือเผ็ดมากของที่นี่ แต่ก็ อร่อยมากทุกคน คือเราอ่ะเคยกินไปแล้วรอบนึง ซึ่งติดใจมาก เราก็เลยมากินอีกรอบนึงนะคะ ก็อยากจะขอ <laughs> คือตอนนี้จะขอปิดคลิปแล้ว เพราะว่าหิวมากจริงๆ ยังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ ก็ขอตัวไปทานข้าวก่อน แล้วก็ค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เอิญด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเอิญด้วยเนาะ ยังไงก็วันนี้ก็มาพูดคุยด้านล่างได้นะคะ คอมเมนต์พูดคุยอะไรกับเอิญก็ได้ ในเรื่องของการเป็นติ่งหรืออะไรก็ได้นะคะ เอ่อ วันนี้ก็ขอไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
I can't take it no more, no more.